เย้ นี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่นะครับส่วนของกับเจ้ารถ MU-X นะครับ7ที่นั่งนะครับสุดหล่อนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของหลังคาดำแล้วก็แม็กแต่งซิ่งนะครับซึ่งสีเดียวเนี่ย โอ้โหดูสีแบบเข้ากับรถเลยเนาะขาวมุกตัดกับดำเนี่ยครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ารถคันนี้ราคา 1,166,000 บาทเนี่ยแล้วยังมาตกแต่งเพิ่มเติมอีกเนี่ยครับราคาไปเท่าไหร่แล้วความสวยงามที่เท่าไหร่นะครับ เริ่มจากกระจังหน้านะครับกระจังหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วนะครับในรุ่นของตัว Active นะครับนี่กระจังหน้าก็เป็นสีดำไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับอันนี้กระจังหน้ายังเดิมๆนะครับตาไฟก็เป็นส่วนของตาไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมปรับระดับได้ถึง4ระดับนะครับแล้วก็ส่วนของไฟตัดหมอกก็ยังไม่มีมาให้นะครับ แล้วก็ส่วนของ ด้านบนนะครับกระจกบานหน้าก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับตัวปัดการปัดน้ำฝนเนี่ยก็ยังเป็นตัวธรรมดาเนาะยังไม่ได้เป็นตัวที่ มีการฉีดอยู่ด้านบนนะครับแล้วมาดูส่วนของด้านหน้าเห็นแวบๆนี่นะครับแม็กยางนะครับแม็กยางตัวนี้นะครับแม็กจะเป็นแม็กขอบ18นะครับ แม็กเนี่ยจะเป็นงานไทยนะทุกคนนะครับก็จะเป็น ส่วนของงาน MK คืองานไทยของเม้งการยางนะครับตัวนี้จะปักสัญลักษณ์เลย MK Sport ยิงเลเซอร์มาสวยๆนะครับแล้วก็มีเลเซอร์ยิงหยอดแดงแบบนี้ก้านจะเป็นสีดำก้านยกนะครับเป็นทีนะครับแล้วน็อตตัวนี้ลูกค้าบอกขอเป็นน็อตเดิมโรงงานชุบนะครับแล้วใส่ฝาครอบดุมสีดำ นะครับรอๆเลยนะครับแล้วมาดูส่วนของยางนะครับยางก็จะเป็นขนาดยาง265 60 ขอบ18นะครับซึ่งตัวนี้นะครับยางจะเป็นยางของเลนโซ่ซึ่งจะเป็นยางงานไทยอีกแล้วนะครับแม็กกับยางตัวนี้เป็นงานไทยทั้งคู่เนาะ สวยๆลายก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ดังนะครับผมลายนี้นิ่มๆนะครับแล้วขนาดส่วนของล้อนะครับไม่ล้นเนาะตัวเนี้ย บอกเลยนะครับว่าคุ้มแล้วก็ใช้งานกันยาวๆนะครับ2ปีนี้ผ่านเลยนะครับแล้วมาดูส่วนของไฟเลี้ยวนะครับในรุ่นของ นี่ตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างยังไม่ได้อยู่ที่กระจกนะครับกระจกตัวนี้ไม่ได้แรปเนาะจะเป็น สีนะครับที่มาจากโรงงานเลยสีดำด้านนะครับส่วนที่แรปก็จะเป็น1ละตรงนี้นะครับขอบส่วนของตรงนี้แล้วก็ส่วนของหลังคาด้านบนนะครับที่แรป เห็นไหม นะครับแล้วก็ขอบตรงคิ้วเนี่ยเห็นไหมนะครับขอบตรงคิ้ว นี่แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับด้านหลังตรงนี้ ยาวลงมานะครับแล้วก็ส่วนของขอบกระจกตัวนี้ก็มาจากโรงงานตัวนี้ก็มีมาให้จากโรงงานนะครับตัวนี้ก็ใส่ส่วนของกันศาสตร์เข้ามานะครับกันศาสตร์ MU-X นะครับแล้วก็ใส่ส่วนของจานรองมือเปิดมาให้จากโรง ใส่เพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็ตัวมือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะจะเป็นสีขาวมุกนะครับแล้วก็มาดูส่วนของ บันไดข้างนะครับบันไดข้างเนี่ยครับ สีด้านข้างเห็นไหมครับสีด้านข้างตัวนี้นะครับสีจะเป็นสีดำ piano black นะครับยาวตลอดไปถึงด้านหลังเลยนะครับแล้วก็มีพื้นเหยียบแต่ก็เป็นสีดำด้านขอบ ตรงนี้นะครับจะเป็นสี ดำแล้วก็จะมีพลาสติกอ่อนๆนะครับสวยๆเวลาเหยียบจะได้กันลื่นนะแล้วก็มาดูส่วนของแม็กล้อหลังก็ มีขนาดที่เท่ากันนะครับก็เป็นยาง265 60ขอบ18นะครับแม็กก็จะเป็น MK นะครับก็ถ้า4ล้อเนี่ยสามารถสลับยางกันได้เลยพอถึงเช็คระยะนะครับเพราะว่าขนาดยาง4ล้อเนี่ยเท่ากันเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดฝาถังเปิดน้ำมันก็กดดึงออกมาตัวนี้จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อลูกค้ากดปลดล็อกรถแล้ว นะครับเวลานั้นก็กดเข้าไปแต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ปลดล็อกรถฝาถังตรงนี้จะเปิดไม่ได้นะครับเหมือนกับมันเป็นตัวล็อกไฟฟ้านะครับแล้วก็ผมจะให้ดูอีกที่หนึ่งที่เปิดฝาถังน้ำมันอันนี้ผมก็ยกขึ้น ปึ๊บ มันจะไม่ได้เปิดตัวเปิดไฟฟ้านะครับเปิดแล้วก็ยกขึ้นนิดนึงนะครับที่ผมแจ้งเมื่อกี้ถ้าสมมุติว่าถังน้ำมันเปิดไม่ได้ ให้ลูกค้ามาแกะตัวนี้ออกมาเห็นไหมครับสีฟ้า นะครับตัวนี้จะเป็นตัวดึงเปิด ถังน้ำมันฉุกเฉินนะครับเผื่อ เวลาที่ลูกค้า รถแบตหมดนะครับกดเปิดล็อกไม่ได้นะครับถังน้ำมันมันก็จะเปิดไม่ได้นะครับลูกค้าก็สามารถ เปิดตัวนี้ออกแล้วก็ดึงสีฟ้าเข้ามาเพื่อที่จะเปิดฝาถังน้ำมันได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ ให้ลูกค้านะครับ นี่ ตัวนี้ก็ มีไฟให้ด้วย นะครับอันนี้ผมก็พับให้ดูนะครับบางคนบอกว่า MU-X นะครับ7ที่นั่งสามารถใส่ของได้ไหมอะไรเงี้ยเนี่ยครับตัวนี้สามารถใส่ได้เลยกว้างๆนะครับสามารถปูเป็นที่นอนลมนะครับแล้วก็ให้ลูกเล่นนอนได้เวลาขณะเดินทางนะครับตัวนี้ก็กระจกเห็นไหมครับก็จะมีระบบไฟฟ้า โอ้โหแจ๋วๆนะครับเดี๋ยวลองปิดก่อน นี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับก็สำหรับคันนี้ก็สวยงามนะครับรอเฟี้ยวมากเลยนะครับสวยๆโคตรหล่อผมบอกเลยแจ่มๆเลยนะอันนี้แค่ตัวเริ่มต้นนะถ้าเป็นตัวท็อปจะขนาดไหนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพจของเซลตุ้ยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากดูแลสุขภาพลูกค้าเช่นเคยนะครับที่คนไหนที่ชมดูคลิปก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นนะครับกลางวันอาจจะร้อนนะครับอากาศกลางคืน ก็แบบว่ามัน เย็นๆหน่อยนะครับก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยใกล้ปีใหม่แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับที่ดูคลิปนะครับก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ